สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลทุกท่านช่วงนี้ฝนก็หยุดตกแต่อากาศกลางวันมันร้อนอากาศก็เริ่มหนาวพองฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงของอากาศเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกับเรื่องของร่างกายสุขภาพตัวจะได้ก็ระวังทุกคนก็ต้องระวังทุกเก่าดูเรื่องของพยากรณ์อากาศพ่องแต่ฝนมันก็จะมีพ่องนะครับเปิ้นก็บอกว่ามันจะเข้าหน้าหนาวเต็มที่ก็ประมาณกลางเดือนนี้แต่ก็ต้องดูเรื่องของพยากรณ์อากาศอะไรอย่างต่างๆตัว นะครับช่วงนี้ทางเทศบาลเองพ่อแม่พี่น้องก็คงจะเห็นที่อื่นเป็นเงียบหมดมีกาบ้านเฮาเนี่ยคึกคักตั้งแต่เดือนแล้วมาจนถึงเดือนนี้แล้วก็เป็นงานประเพณีวัฒนธรรมที่สร้างเศรษฐกิจให้เมืองลำพูนมหาศาลในครั้งนี้เทศบาลเองร่วมกับวัดพระธาตุร่วมกับทางจังหวัดแล้วก็ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านอนุสรณ์วงศ์วรรณที่มีการสนับสนุนเรื่องของเทศกาลโคมแสนดวงซึ่งในส่วนนี้ก็อยากบรรยายให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน เรื่องของเทศกาลโคมแสนดวงที่มีลานเจ้าแม่จามเทวีกับวัดพระธาตุหริภุญชัยซึ่งตอนนี้โคมต่างๆที่ในเขตเทศบาลทั้งหมดเนี่ยเขาก็เริ่มเก็บจากชาวบ้านตั้งเป้าไว้ประมาณ 75,000 โคมที่ชาวบ้านในเขตเทศบาลเนี่ยประมาณ100 กว่าคนเนี่ยเปิ่นทำให้เขาทำมาเป็นระยะเวลาเกือบ10 เดือนตั้งแต่ปีแล้วมันหมดแล้วก็ปีนี้เปิ่นก็พักสัก2 เดือนเปิ่นก็เริ่มหาวัสดุอะไรอย่างต่างๆแล้วก็เริ่มทำแล้วก็เก็บไว้จนเทศบาลเองก็เริ่มเก็บโคมวัดพระธาตุเพิ่นก็จะเอาจากนอกเขตเทศบาลเพราะว่าเขาก็ตกลงกับวัดพระธาตุเพิ่นจะได้บรรลุกันฉะนั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้ไม่เดียวชาวบ้านก็เริ่มเอาโคมมาให้เทศบาลก็ไปเก็บโคมแล้วก็จ่ายเงินจ่ายทองนะครับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหมดนะครับที่กลุ่มทำโคมเปิ้นหลังจากที่ทำมาบางเตื้อยังโควต้า 2,000 โคม 2,000 โคมนี่ก็ 80,000 ถ้าคูณ40 บาทมันก็เป็นเงิน 80,000 นะ 2,000 ก็เงินปัจจัยน้อยๆซึ่งเราก็ใช้เรื่องของเวลาว่างในการทำเรื่องของผู้พิการพ่องละอ่อนพ่องผู้สูงอายุพ่องนี่คือการพื้นฐานการสร้างเศรษฐกิจกว่าเขาจะทำอี้นะครับได้เขาใช้ระยะเวลาประมาณ3 ปีกว่าเพื่อจะยอมรับในการทำโคมแล้วก็ใช้เวลาแห่ง7 ปีในเรื่องของเทศกาลโคมดวงแรกที่วัดพระธาตุกับทางเทศบาลเขาร่วมกันรวมแล้ว10 ปีพอดีจากโคมดวงแรกที่วัดพระธาตุ 5,000 โคมกับทางที่เจ้าแม่ประมาณ 2-3,000 โคมที่เขาเริ่มกิจกรรมโคมแสนดวงที่วัดพระธาตุฉะนั้นโคมทุกโคมเนี่ยจึงบอกนะครับมาจากจิตศรัทธาในช่วงนี้ก็ต้องแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องต้องขอย้ำร้านค้าโรงแรมอะไรอย่างต่างๆขอช่วย ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าหน้าแปลกๆใหม่ๆแล้วก็ร้านอาหารบ่ว่าดาวคะนองบ่ว่าไหนๆเนี่ยดูมันคึกคักหมดอ่ะนะครับสำคัญที่สุดมันเป็นที่อิจฉาของเมืองอื่นซึ่งเมืองอื่นที่เปิ้นทำมาได้ผมอู้ครับทางเจ้าคณะจังหวัดก็บอกมาแล้วครับว่าที่อื่นเนี่ยเปิ้นอยากทำแบบของเฮาทำมาได้ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เฮาดำเนินการแล้วก็เฮาจะต้องช่วยกันเรื่องของการเทศกาลโคมที่สร้างเศรษฐกิจมหาศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้รายละเอียดให้กับพ่อแม่พี่น้องจะได้เข้าใจนะครับว่าตอนเนี้ยโคมตึงมดเนี่ยที่12จุดเนี่ยที่ผมทำแผนที่ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ดูได้เห็นว่าจุดไหนพ่องที่จะเฮาทำมาอย่างตอนเนี้ยมันได้ประมาณ 50% อยู่นะที่ผมออกข่าวในวันเนี้ยเสียงนำสายวันเนี้ยได้ 50% อยู่ซึ่งบางจุดเนี่ยอย่างศาลากลางเนี่ยมันก็จะมีที่ผมบอกเลยครับว่ามันจะมีโคมติดต้นไม้แล้วก็ศาลากลางเก่าทางไหนก็ที่หน้าชัดหลังล้อห้ามันก็จะมีโคมประดับประดาเต็มหมดซึ่งตอนนี้เทศบาลเองเอานักสัตว์เข้าไปติดตั้งตึงหมดละที่บริเวณลานหน้าองค์พระรูปร5ซึ่งก็ส่วนหนึ่งที่เทศบาลรับผิดชอบแล้วก็ส่วนทั้งหลังนั้นน่ะในส่วนของเป็นงบประมาณของจังหวัดอันนี้ก็จะแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องแห่งส่วนหนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องยังมาหันโคมตั้งแต่อุโมงค์โคมตั้งแต่ประตูชั้นสี่ถึงมหาวันน่ะก็เป็นงบจังหวัดเพื่อก็จะเอาไฟแต่งที่ต้นจำชาเขาน่ะที่เขามีตลอดแนวที่ตอนนี้ทางเทศบาลเองเขาเอาใบโพไปตั้งละแล้วก็แต่งดอกไปหมดละฉะนั้นจุดนั้นก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะเป็นอุโมงค์โคมตึงหมดอันนั้นก็งบจังหวัดแลมส่วนหนึ่งถนนอินทยงยศพ่อแม่พี่น้องก็ถามนะครับว่ามันเงียบมันมืดตอนนี้อบจ.เปิดลงละเปิดเริ่มลงตั้งแต่วันที่7ละนะครับอบจ.เปิดก็เน้นเรื่องของปั๊มสามทหารที่จะเป็นไฮไลท์ของเปิ้ลเสร็จแล้วก็ตลอดแนวถนนอินทยงยศหนึ่งสองฝั่งที่จะประดับประดาโคมหมดเลยเสร็จแล้วก็จะมามีการแต่งที่บริเวณป้ายศาลากลางก็จะเป็นจุดโคมเป็นจุดหนึ่งฉะนั้นในส่วนของถนนอินทยงยศตึงเส้นเนี่ยซึ่งท่านอนุสรณ์วงศ์วานเปิ้นก็มีส่วนร่วมกันเปิ้นรับผิดชอบถนนตั้งแต่จวนผู้ว่าถึงปั๊มสามทหารฉะนั้นมันก็จะมีแลนด์มาร์คถนนอินทยงยศเนี่ยสองเส้นทางที่ประดับโคมมีวัดจังสีจวนผู้ว่ามีศาลากลางเก่าตัวแล้วก็ในส่วนของปั๊มสามทหารที่เป็นหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ในประเทศไทยที่ของปตท.จุดนั้นก็จะไฮไลท์ก็คิดว่าประมาณว่าเกิน10วันก็คงจะเห็นเสร็จเรียบร้อยเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเสร็จในส่วนของหน้าวัดพระธาตุแห่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นโคมที่ทางจังหวัดอันนี้จังหวัดรับผิดชอบเพิ่นจะเอาหลอดไฟมาห้อยอย่างต่างๆแต่เอาโคมของเทศบาลนะครับที่เทศบาลเนี่ยก็จะเอาโคมให้เพิ่นห้อยแล้วก็พร้อมกับริมน้ำตลอดแนวตั้งแต่ ต้านางถึงท่าขามตลอดแนวฉะนั้นอันนี้ในส่วนของทางจังหวัด จังหวัดก็จะลงอยู่4ส่วนแต่สารกลางใหม่เขามานับ3ส่วนส่วนแรกก็คือส่วนของอุโมงค์โคมช้างสี่ถึงมหาวันส่วนที่2ก็คือ บริเวณหน้าวัดพระธาตุแล้วก็บริเวณส่วนของหิมน้ำถึงหมดครับก็แล้วบริเวณ ศาลกลางที่ศาลกลางเก่านะที่จะต้องเป็นชาวไปเช็คอันนั้นก็คงจะใช้เวลาประมาณ10วันผมว่าในส่วนของจังหวัดกับวงการของอบจเนี่ยก็จะเซ็ตหมดบ่เกินวันที่15นับจากนี้ประมาณ10วันฉะนั้นเมืองก็จะเป็นโคมดแต่ในส่วนของเทศบาลเองนั้นต้องแจ้งพ่อแม่พี่น้องประชาสัมพันธ์นะครับว่าตอนนี้หิมน้ำเนี่ย เราได้มีการแลกเปลี่ยนว่าทำผมเอาป่ามา10ตัวจากอยุธยาที่ของพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อบรมเรื่องของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมซึ่งอยุธยาเนี่ยเปิ้นใกล้น้ำเปิ้นมีป่ามีกุ้งเปิ้นก็มีการประดิษฐ์ป่าโคมป่าของเปิ้นผมไปเห็นปุ๊บเนี่ยผมติดใจเลยประทับใจเลยบอกขอยืมเลยเซ็ตเนี่ยเปิ้นก็ให้ยืมเขาก็เอารถไปขนเปิ้นเอาขนเปิ้นแล้วก็มาจัดการเอามาเรียบลำน้ำกวงโดยใช้ไม้ไผ่ซึ่งที่แรกเขาใช้ไม้ไผ่มันแห้งมันหักป่าตกน้ำไปเห็นตวงแต่ก็เป็นอย่างนั้นเขาก็ยกป่าขึ้นมาตากก็ต้องเดินสายไฟใหม่เปิ้นบอกว่าเปิ้นก็มีเทคนิคของใครของมันนะเปิ้นต้องเอามาเปิ้นบอกว่าต้องเอาไม้ดิบในการที่ทำเป็นเบ็ดป่าเขาก็เลยโอเคเข้าใจฉะนั้นปลาตัวเขาก็จะห้อยต้นไม้อยู่สองตัวแล้วก็เขาห้อยเหมือนกันคันเบ็ดอ่ะเมื่อป่ามันอยู่ในน้ำเนี่ยถ้ามันโดนลมอ่ะมันจะดิ้นแล้วก็ถ้ากลางคืนเนี่ยเขาใส่ไฟอยู่แล้วเนี่ยเขาจะเห็นป่าสองตัวป่าทั้งบนน้ำตวงแล้วก็ใต้น้ำตวงแล้วก็ดูมันจะว่ายเมื่อลมมันพัดมาผมก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปดูเด้อเพราะว่าบางเตื้อสิ่งนี้เขาบ่เคยหันในชีวิตที่เขาบ่เคยหันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่เราไปเรียนด้วยกันนะครับว่าไอ้อย่างที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนฝูงกันเพื่อนเป็นนายกที่อยุธยาอำเภอเสนาตั้งอยุธยาเสนาเนี่ยมันมีป่ามีกุ้งมีแหล่งน้ำนักคนจะมีป่าแล้วก็เมื่อเขาเอามาติดตั้งแล้วเปิ้นก็มาดูนะครับเปิ้นมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมนี่ต้องรับแขก 2-3 ชุดอะมึนเลยเหมือนกันนะก็มาดูการติดตั้งป่าเฮาอย่างต่างๆเปิ้นมาดูแล้วเปิ้นก็ยังบอกว่าเปิ้นยังอิจฉาเลยว่าที่พื้นที่เฮามันงามกว่านะครับแล้วก็เลี้ยงป่าได้นักซึ่งพวกก็ได้ไอเดียเฮาดูถนนคนเดินแล้วก็มาดูเทศกาลโคมเฮาแล้วเปิ้นสั่งซื้อโคมเลยนะสั่งซื้อโคมแหม500แก่นเพื่อจะเอาไปประดับประดางานเมืองเปิ้นในงานเทศกาลลอยกระทงนะครับแล้วแต่ปีนี้เปิ้นคือป่าเขายืมมาก่อนนะครับที่เปิ้นทำมาฉะนั้นจุดหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของเทศบาลด้วยความร่วมกันก็คือ บริเวณหิมเลียบริมน้ำหน้าวัดพระธาตุท่านจะไปดูเด้อเขามี10ตัวแต่ถ้าท่านดูลึกซึ้งจะมี20ตัวท่านไปดูคนเดียวเด้อมันงามแบบธรรมชาติของมันอันนั้นก็จะเป็นไฮไลท์แห่งอันหนึ่งแห่งอันนะครับที่เทศบาลเองนั้นก็ได้มีไอเดียในการดำเนินการเขามีฮกลกซิ่วต้องบอกนะครับว่าในส่วนของที่เขาตั้งมา โคมสีแดงนั่นนะด้วยฝีมือของพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลหมดอ่ะที่ช่วยกันทำ17คนที่อบรมเขาอบรมโคมแดงเนี่ยลองให้มาทำ17คนแล้วก็ออกมาเป็นต้นแบบก่อน นะครับซึ่งงามพ่องงามพ่องบดีว่ากันนะครับที่เขาห้อยพ่องอย่างพ่องเพราะเขากำลังเช็คดูว่าทำให้มันมีปัญหาเรื่องกาวก็เรื่องอย่างก็เรื่องฝีมือว่าเขาต้องมีการพัฒนาเหมือนกับโคมมดส้มเขาเนี่ยสมัยแรกๆเนี่ยเบี้ยวพ่องอะไรยังพ่องแต่ไม่เดียวเนี่ยโคมมันเนียบหมดฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ความท้าทายในการที่จะพัฒนาแล้วก็เมื่อเขาทำโคมแดงแล้วสิ่งที่จะเข้ากับบรรยากาศที่สุดในการโคมนานาชาติอย่างนั้นนะก็จะเป็นตัวจีนผมก็เลยเอาตัวเทพเจ้าฮกลกซิ่วมาตั้งก่อนซึ่งมาการเดินไฟพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยจะเห็นตัวฮกลกซิ่วคือความหมายก็คือฮกหมายถึงความโชคดีมีโชคลาภมั่งคั่งลกก็หมายถึงการมียศถาบรรดาศักดิ์มีบุญวาสนามีอำนาจตัวซิ่วก็หมายถึงว่าอายุยืนยาวพ่อแม่พี่น้องจะเห็นนะครับนับตั้งแต่ถ้าเขาหน้าตรงเนี่ยตรงกับฮกลกซิ่วเนี่ยตรงเนี่ยตัวซ้ายมือสุดจะเป็นฮกตัวกลางเป็นลกเป็นซิ่วก็คือฮกความโชคดีโชคลาภมั่งคั่งลกก็คือมียศถาบรรดาศักดิ์บุญวาสนาซิ่วก็คืออายุยืนยาวอันนี้ข่าวเป็นเรื่องของเทพเจ้าของคนจีนนะครับที่มาประดิษฐานมาตั้งนั้นที่มันเพราะว่ามันจะเข้าเรื่องของโคมแดงและแหมอันหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คไฮไลท์แหมอันที่ผมได้รับความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ท่านนายกเปิ้นผมไปเห็นปุ๊บเปิ้นเวลาเอาอู้กันเนี่ยพวกนายกอู้กันว่าทำอย่างพ่องอย่างพ่องเปิ้นบอกว่าเปิ้นมีเทพเจ้าโคมเปิ้นจะให้ผมยืมผมบอกอันเอาเลยครับผมขอยืมเลยแล้วเปิ้นเอาหูปให้ผมดูเนี่ยปุ๊บเนี่ยนะครับซึ่งความเข้าใจของผมก็บอกลูกน้องนะผมจะไปเอาเปาบุญจิ้นมาเพราะอย่างคือมันนึกภาพบางทีเขาบอกตัวว่าเทพเจ้าใส่ชินเอี้ยเนี่ยเปิ้นบ่เข้าใจละอ่อนบ่เข้าใจผมก็บอกว่าคล้ายๆเปาบุญจิ้นเอามาผมก็เลยเปิ้นให้ผมยืมผมก็เลยไปยืมมาเลยในการแลกเปลี่ยนกันก็เอารถไปใส่ที่เอามาก็คือเทพเจ้าชัยซิงเอี้ยนะครับคือเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยที่จะให้โชคลาภด้านเงินทองกับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทพเจ้าชัยซิงเอี้ยเนี่ยจะมีสองชื่อหรือว่าใจ ซินเอียะที่จะเป็นซึ่งความหมายก็คือเป็นเทพเจ้าชื่อดังของจีนที่เรื่องในเรื่องการให้พรความร่ำรวยมีโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองประสบผลสำเร็จตามที่หวังไว้แก่ผู้เซ่นไหว้ซึ่งเทพเจ้าแห่งโชคลาภก็คือองค์เทพเจ้าเวสสุวรรณนั่นเองก็คือเหมือนกับท้าวเวสสุวรรณอะแต่ชาวจีนจะบูชาเทพเจ้าไซซินเอียะหรือเทพเจ้าโชคลาภมากกว่าชาวจีนจึงกราบไหว้ไซซินเอียะเป็นองค์แรกในวันตรุษจีนและสำคัญที่สุดในการเปลี่ยนช่วงฤดูนักษัตรใหม่ๆซึ่งก็เป็นไหว้ไซซิงเอียะก็มีวิธีการลำดับต่างๆขั้นตอนซึ่งถึงฮกลกเซี่ยวถึงไซซิงเอียะเนี่ยก็เป็นเทพเจ้าที่คนจีนเป็นนับถือเพราะว่าในส่วนของการวางเทศกาลโคมเนี่ยเราก็จะต้องทำที่มันหลากหลายอย่างโคมป๋า โคมจีนอย่างต่างๆแล้วก็แหมอันนะครับ ถนน ส่วนของถนนข่วงพันปีกลุ่มของน้องเอกเทมเพิลเฮาส์ซิตี้แลบอ่ะ เปิ้นก็จะเป็นถนน ญี่ปุ่นเปิ้นจะเอาโคมญี่ปุ่น มาวางตลอดแนว นะครับอันนั้นก็จะเป็น คนละเวอร์ชั่นที่เราความร่วมมือกันช่วยกันเสร็จแล้วก็ปีนี้ วัดมหาวันเนี่ยทำใหญ่ท่านเจ้าคณะเจ้าอาวาสเจ้าวัดนะครับมันก็ทุ่มเต็มที่นะครับก็คือแต่งหน้าวัดก็บริเวณน้ำพุช้างต่างๆเทศบาลก็เอาโคมไปสนับสนุนแล้วก็วันนั้นผมก็ไปบอกประธานเวลาไปถ่ายรูปเนี่ยตั้งหน้ามันมืดหน่อยอย่างไรก็ได้ให้มันแจ้งๆแหมวันเนี่ยผมไปดูผมไปถ่ายรูปนะครับบดก็เอาโคมใหญ่มาตั้งแจ้งขนาดเวลาคนไปแอวเนี่ยคนก็จะไปถ่ายรูปแล้วก็หลังมีสิ่งสองตัวแล้วก็โบสถ์โอ้วัดมหาวันนี่งามแท้ๆอันนั้นก็จะเป็นจุดหนึ่งในการแลนด์มาร์คทุกจุดซึ่งผมคิดว่า12จุดเนี่ย พ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาล บ่ควรพลาดเพราะนี่คือบ้านเฮาในวันที่13เนี่ยจะมีกลุ่มผู้สูงอายุ มาแอวกลางวันก่อนเพราะว่าเพิ่นแอวกลางคืนบ่ไหวแต่ผมคิดว่าก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนในเขตเทศบาลหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยคือมาแอวครบทุกจุดเพราะอย่างเทศบาลเองนั้นนะเฮาเตรียมรถรางไว้ฟรีฟรีนะครับบ่ต้องเสี่ยงตังค์นอกจากเปิงใจกับทิปละอ่อนคนขับมันจะมีกล่องทิปท่านสามารถเฮาเช็คดูแล้วเนี่ยรถกันหนึ่งเนี่ยถ้าวนมันจะวนสองเขตเฮามี4กันฉะนั้นเขตละ2กันเนี่ยมันจะวนไปเฮาจับละกันหนึ่งจะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงฉะนั้น2กันเนี่ยมันก็15นาทีมันก็จะวนไป วนมานะครับจะขึ้นที่เจ้าแม่12จุดที่เขามีจุดกำหนดในการวางให้พ่อแม่พี่น้องขึ้นลงขึ้นลงแต่ตอนเนี้ยช่วงระยะเวลาบักกี่วันติดเนี่ยเราทดลองก่อนเพราะว่าจะคนที่ไปนั่งรถรางไม่ยอมลงไม่เคยลงกลัวบ่มีขึ้นบ่มีที่นั่งนะครับบ่ต้องกลัวเพราะแลนด์มาร์คแต่ละจุดเนี่ย มันยังมาเซ็ตเตื้อบ่ได้ที่เอานั่งรถไปอะไรต่างๆมันยังมาเซ็ตหมดมันกำลังเริ่มทำเพราะว่าผมถึงบอกนะครับเวลา10วันเนี่ยหลังวันที่15เดือนเนี้ยคิดว่ามันเต็มพื้นที่ เกือบจะ 100% แต่ตอนนี้มันได้ประมาณ 50% อยู่ฉะนั้นผมคิดว่า เมื่อมันเซ็ตหมดเนี่ยคนก็จะเดินลงเดินเป็นจุดบางที่อาจจะเดินทะลุ ไปทะลุมาก็ได้เพราะอย่างเมืองเฮาเนี่ยเมืองเดินได้เดินดีแล้วก็10 ล้อเฮาเหมือนเข้าละโดยเฮาสามารถเดินจากหน้าวัดพระธาตุจากประตูช้างสีจากศาลากลางทะลุไปทะลุมาไปประตูลี้ได้หมดเลยอ่ะอย่างเฮาลงจากหน้าวัดพระธาตุเฮาเห็นป่าหัวมุงป่าประตูต้านางประตูท่าขามเห็นฮกลกซิ่วเห็นไซซิงเอี้ยดูป่าเสร็จเนี่ยเฮาก็เดินจากวัดพระธาตุถวายโคมวัดพระธาตุทะลุข่วงพันปีทะลุไปมหาวันเดินไปทะลุเจ้าแม่มันเดินได้ถึงหมดในพื้นที่ 0.6 ตารางกิโลเมตรรอบคูเมืองเนี่ย ท่านสามารถเดินได้แล้วก็ผมคิดว่าเป็นเมืองเดียวเนี่ย ที่สามารถทำอย่างอี้ได้อย่างเฮาผมไป ดูโคมญี่ปุ่นต่างประเทศดูญี่ปุ่นดูไต้หวันดูจีน มันบ่ขนาดนี้หรอกบ้านเฮาเนี่ยผมว่า ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นที่ สร้างเศรษฐกิจมหาศาลในส่วนของเทศบาลเองนั้นน่ะผมถึงบอกนะครับว่าเทศบาลเมืองผมเองเนี่ยนี่อย่างต้องเอาอย่างมาเพิ่มขึ้นแล้วก็ค่อยๆปรับเมืองให้เมืองมันเห็นภาพออกมาค่อยๆโคมทุกดวงเนี่ย เข้ามาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาขอพรจากองค์เจ้าแม่จามเทวีองค์แก้ววัดพระธาตุนะครับแล้วเฮาค่อยๆเอามาแต่งถึงเมืองนะครับเขาจะทำปุ๊บปั๊บได้ฉะนั้นเทศบาลเองนะครับมีหน้าที่ในการทำ marketing คือการตลาด คือคนฮู้บอกว่า TikTok บอกว่าเฟซบอกว่าอย่างต่างๆแล้วก็ลำพูนเขาช่วยๆกันหลายคนนะครับเพราะว่าทั้งประชาสัมพันธ์ลำพูนตัวเองตัวเขาช่วยกันหมดแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเขาช่วยกันแชร์นั่นก็คือสิ่งที่ สร้างคุณค่าสร้างให้คนมาเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยแต่ละที่เนี่ยมันเปลี่ยนตลอดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็ความงดงามของโคมจากถวายโคมไฟของ พ่อแม่พี่น้องนี่คือจิตศรัทธาที่มหาศาลผมคิดว่าในส่วนเนี้ยเทศบาลเองนั้นน่ะก็จัดพยายามจัดเรื่องของความสะดวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถนะครับพ่อแม่พี่น้องจะจอดเนี่ยเขาก็จัดที่ศาลากลางไว้ ส่วนหนึ่งลานศาลากลางกับตั้งในศาลากลางรอบบริเวณรอบเมืองลำพูนท่านจอดได้หมดท่านจอดที่ไหนท่านก็เดินมามันก็จะมีจุดที่รถรางจอดท่านก็จะขึ้นนั้นท่านขึ้นที่ไหนท่านก็จะลงปิกบ้านที่ท่านไปแอลท่านจะเดินก็ได้แอก็ได้นี่คือสิ่งที่ทางผมเองนั้นนะกับทีมงานนะเขาวางไว้ ฮือมาแอวเมืองลำพูนโดยเฉพาะเป้าหมายก็คืออย่าง คือมาถวายโคมมากิน มาแอวมานอน เนี่ยคือสำคัญที่สุดนอนก็กินเนี่ยนี่คือรายได้ ของ คนเมืองลำพูนและแห่งอัน ก็มีกลุ่มเรื่องของ Spirit of ลำพูนที่ทำกระโล่งไฟร่วมกันทำกระโล่งไฟตอนนี้ก็ ผมเพื่อที่หน้าวัดพระธาตุอันนั้นก็ห่อ ว่าทำนะครับในการห่อศีลของเทศบาลลำพูนเนี่ยคือละอ่อนมาจัดเรื่องของลิงไว้ที่หั่นแล้วก็มีการทำโคมกระโล่ง ซึ่งเราก็จะดำเนินการโคมทุกโคมเราก็จะถวายวัดถวาย25วันที่26เราก็จะถวายโคมทุกดวงที่มาถวายที่องค์เจ้าแม่ร่วมกันในวันที่26เสร็จก็27ก็เป็นงานลอยกระทงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะอู้เรื่องลอยกระทงพอสรุปเนี่ยคือหมดละแล้วก็ในส่วนของหลังลอยกระทง27นะแล้วก็วันที่2ก็จะมีกลุ่มละอ่อน Spirit of ลำพูนที่ทำเรื่องของกระโล่งไฟ นะครับซึ่งปีนี้เทศบาลเองก็ได้มาสนับสนุนร่วมกันในการสร้าง นวัตกรรมขึ้นแนวเอาหนึ่งในการความร่วมมือเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ของเมืองลำพูนในเทศกาล โคมหลากสีโคมเมืองลำพูนกับเรื่องของงานลอยกระทงตัวก็เรื่องของโคมลอยตัวตอนนี้เต็มหมดละที่เขาจะดำเนินการวันที่27ฉะนั้น ในวันนี้เองนั้นนะครับเราก็จะฝากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโรงรับจำนำที่บริการพ่อแม่พี่น้องไปใช้เถอะนะครับบ่เกิน 5,000 25 ตังค์ถ้าเกิน 5,000 ก็100 ละบาทก็วันนี้เก็ตไม่น้อยๆฮะกินเลี้ยวเสี่ยงอ้วนก็คืออย่างเวลากินเลี้ยวๆมันจะอ้วนเพราะอย่างสมองใช้เวลาในการสั่งการอิ่มประมาณ20-30 นาทีกินเลี้ยวเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งทำให้กินมากกินความต้องการคนกินเลี้ยวเคี้ยวไม่ละเอียดก็จะทำให้เกิดภาวะเผาผลาญผิดปกติ เป็นสาเหตุของความอ้วนเพราะว่าถ้าเคี้ยวอาหารช้าๆประมาณ40ครั้งต่อวันเนี่ยใช้เวลาในการกินประมาณ30นาทีก็จะเป็นผลดีบ่ให้เกิดเลิกอ้วนครับก็ช่วงนี้น้ำมันก็จะลดละอย่างลดละก็เศรษฐกิจคงจะดีขึ้นแต่สิ่งที่ดีที่สุดใช้แนวดำรัสของในหลวงเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยความปรารถนาดีจากนายกบุญครับผมพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ